มีเพื่อนสอบถามนกมาว่านะคะ ถ้าได้แคคตัสแบบเปลือยรากนะคะ มาแบบนี้แล้ว เราจะปลูกทั้งอย่างนี้ หรือว่าจะตัดแต่งรากดี ส่วนตัวนกนะคะ ถ้าเห็นรากเยอะแบบนี้ นกก็จะตัดแต่งรากออกค่ะ เพราะว่าแคคตัสเราถูกล้างน้ำนะคะ แล้วก็ปล่อยให้รากฝอยรากเล็กๆแห้งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะตัดรากที่เล็กๆออกก่อนนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยเขาก็ต้องแห้งกรอบไปอยู่ดีค่ะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้เราปลูกลงง่ายนะคะ แล้วก็ทำงานง่ายมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้ารากเยอะเนี่ยก็จะปลูกค่อนข้างจะลำบากนิดนึงค่ะ ส่วนวิธีการตัดแต่งรากนะคะ นกก็จะดูว่ารากฝอยๆเล็กๆนะคะ ที่แห้งๆไปเนี่ยก็จะตัดออกค่ะเพื่อนๆ ให้เหลือไม่เยอะนะคะ โดยประมาณแล้วนะคะ นกก็จะเหลือรากไว้ประมาณสักสองเซนค่ะ ส่วนรากฝอยเราก็ดูเป็น ส่วนๆไปนะคะ ส่วนไหนที่เขาเรียกว่าเล็กๆก็ตัดออกค่ะ เพราะยังไงตรงนั้นก็จะโตยากนะคะ ส่วนที่เป็นรากที่ใหญ่ๆก็ยังเหลือไว้นะคะเพื่อนๆ จะไว้ยาวขนาดไหนก็ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ บางคนเขาก็ตัดจนกุดไปเลยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะไว้ยาวก็ได้นะคะ แต่สำหรับนกก็ตัดออกสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้เวลาที่เราปลูกเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ ส่วนไหนนะคะที่แห้งๆนะคะ ก็ดึงออก เพราะว่าหลังจากนี้ก็ยังจะต้องปล่อยไว้อีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ หรือถ้าใครจะลงปลูกเลยนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์ๆคือให้แผลแห้งนะคะ เพราะว่าเราไปรบกวนรากเขาเนี่ยก็ปล่อยไว้สักหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะคะ ค่อยลงปลูกใหม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ ตรวจสอบดูด้วยว่าตรงไหนมีรากเน่าไหม หรือว่ามีเพลี้ยแป้งอยู่ไหมนะคะ ให้ปัดๆออก หรือถ้าใครเปลี่ยนกระถางหรือว่าเปลี่ยนดินนะคะ ก็สามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ได้นะคะ ส่วนตัวนกอาทิตย์หน้าถึงจะนำลงกระถางค่ะเพื่อนๆ ส่วนที่เราล้างไว้นะคะ ก็มีรากที่เป็นฝอยๆเนี่ยหลุดแห้งไปก็มีค่ะ เหตุผลที่นกไม่ชอบที่จะลงปลูกเลยหลังจากที่ตัดแต่งรากนะคะ ก็เพราะว่าถ้าเราปลูกเลยเนี่ยอาจจะทำให้รากของเขาเนี่ยเน่าได้นะคะ นั่นก็คือความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ให้ชัวร์ๆคือรอให้แผลของเขาเนี่ยแห้งก่อนนะคะ อันนี้ส่วนที่เป็นด้านล่างขนนกของเขานะคะ แห้งไปนกก็จะดึงออกค่ะ เพราะว่าจะไม่ทำให้เก็บความชื้นนะคะ เวลาที่เราลงปลูกเนี่ย ถ้าเก็บความชื้นไว้ก็จะเสี่ยงกับเชื้อราอีกนะคะ ดึงออกได้เลยนะคะ ส่วนที่แห้งๆกรอบๆเนี่ยก็จะดึงออกง่ายนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็นสดๆเนี่ยจะดึงออกไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ปัดดูนะคะว่ามีเพลี้ยหรือเปล่านะคะ เช็คดู เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อีกหนึ่งอาทิตย์ถึงจะลงปลูกนะคะ หลังจากที่ลงปลูกเนี่ยก็ควรจะรดน้ำน้อยๆก่อนนะคะ ยังไม่ควรที่จะรดให้ชุ่ม เพราะว่ารากของเขาเนี่ยยังไม่เดินค่ะ ก็คือรากใหม่ยังไม่งอกนั่นเองนะคะ หลังจากที่ลงปลูกแล้วก็ตั้งไว้ในที่ที่แดดรำไรก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้โดนแดดจัด แล้วก็รดน้ำไม่ต้องรดทีละชุ่มๆนะคะ รดแค่พอผ่านๆไปก่อนค่ะ เพื่อที่เราจะรอให้รากใหม่เขางอกออกมานั่นเองค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ